สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา reaction นะครับผม Love Sick Girl ของวง BLACKPINK เฮ้ยวันนี้นะครับ อ้าว อยากดูแล้วใช่ไหม ไปดูกันเลยครับเพลงนี้ จะเป็นยังไง มา
영원한 밤 창 없는 방에 우릴 가둔 love.
โอ้โห
What can we say? 매번 아파도 외치는 love.
โอ้น่ารักอ่ะอ่าโอ้ยนี่ขนาดทะเลาะกันนะเนี่ย
다치고 망가져도 나 뭘 믿고 버티는 거야. 어차피 떠나는
ใครอะไรใครอ่ะ
미워하게 될걸. 끝장을 보기 전 끝낼 순 없어.
อ๋อ
이 아픔을 기다린 것처럼 아마도 잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까. But I don't care, do it over and over.
อ่ะ โรเซ่อืม
내 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls.
อืมสวยมากครับ ว้าว โอ้ my gosh โอ้โห
But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone.
นอน
Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love? No love letters, no
มามา ริซ่า come on
love, never my exes, no, no diamond rings that's set in stone.
เออ
To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess. I'm priceless.
อ่า ไอ้ตัวแสบอือฮะ
Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost. 아마도 잠깐일지도 몰라.
เสียงดีมาก
우리 뭘 찾아서
เสียงดีมาก เสียงดีมาก
걸까. 불안한 내 눈빛 속에 널 담아
วิ่ง
아프더라도 너만 있으면 돼.
อือ
We are the
อ่าอือหือโอ้ชุดเจนนี่อือหือโอ้ลิซ่าสวยมากลิซ่าสวยมาก ดีมากโรเซ่อือหือโอ้ยเจนนี่หน้าเหวี่ยงได้ใจมากเลย
사랑은 slipping and falling. 사랑은 killing your darling.
โอ้
아프다 아물면 또 탄탄해 네가 없는
teardrop
들리지 않 아 what you say.
น้ำตาไหลโอ้สวยโอ้
이 아픔이 난 행복해. 나를 불쌍 해하는 네가 내 눈엔 더 불쌍해.
อา จ้ะ
We are the lovesick girls. 이름도 없이 난 아무 의미가 없어. One, two, lovesick girls. 모두 결국 떠나가고
อ่ะ อ่ะ
내 눈물이 무뎌져도
โอ้
아프고 또 아파도 But we're still looking for love.
ว้าว <laughs> โอ้โหดีมากดีมากครับดีมากบอกเลยว่าดีมากโอ้โห <laughs> ช็อตนี้ช็อตนี้ ดูหน้าโอ้โหดีจริงๆดีมากๆนะครับเพลงนี้สนุกมากนะครับสนุกมากนะครับแตกต่างจากเพลงที่แล้วนะคนละสไตล์เลยนะครับวันนี้ก็มาในลุคแบบดุดุแรงแรงนะโอ้แล้วช็อตสุดท้ายคือแบบโรเซ่น้ำตาไหลคือแบบอยากจะไป เช็ดให้เลยจีซูก็เซ็กซี่มากส่วนเจนนี่ก็ หน้ามันไส้มากเลยนะครับแล้วก็ส่วน ลิซ่าก็โอ้โหหน้าหน้าตอนที่ซบซบซบไหล่ผู้ชายแบบอยากจะไปตีมือผู้ชายเหลือเกินนะฮะจับได้ยังไงนะครับห่วง <laughs> นะครับผมโอ้โหดีมากอ่ะดีมากผมว่ายอดวิวคงกระฉูดมากๆแน่สำหรับเพลงนี้นะครับ Love Sick Girl นะครับผมก็โดนอีกแล้วอ่ะนะ BLACKPINK ทำ เอ็ม วี ออกมาโดนอีกแล้วนะครับก็จะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ออกเพลงดีๆมาให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับชาว Blink นะครับก็ผมเชื่อว่าชาว Blink นี่คงประทับใจกันมากๆเลยนะครับแล้วก็ท่อนร้องท่อนท่อนแรปก็ดีดนตรีก็ดีส่วนท่อนฮุกนี่จำติดหูมากติดหูมากนะครับผมสุดยอดสุดยอดเลยนะครับสุดยอดสุดยอดเทปะ โอเคทีนี้ขออภัยนะครับกำลังจะนอนพอดีแบบอุ้ย เอ็ม วี มาดูซะหน่อยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเต๋าด้วยนะครับผมก็ไปละหลับฝันดีแล้ววันนี้ยิ้มหวานบ๊ายบายครับ
잠깐일지도 몰라. 우리 무얼 찾아서 헤매는 걸까. But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the
Sick girl.
네 맘대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls.
<laughs>